นะ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักน่าแพงกันเบิดสุขุสุคน หรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคหน้าอีกคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเติมพลังทุกครั้งที่พ่อโคหน้ามาถ่ายคลิปเนาะ โดยก่อนอื่นพ่อโคหน้าก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อโคหน้านำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อให้พ่อโคหน้าได้มีกำลังใจถ่ายคลิปต่อๆไปอีกเนาะ โดยเมื่อนี้พ่อโคหน้ากับพาน้องหน้านี่ลงเที่ยวตลาดนัดพ่อพี่น้องลงไปหาซื้อจ่ายเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิอาเฮ็ดเมนูหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หรือว่ากับข้าวกับปลาแต่ละมื้อเนาะ โดยมื้อนี้ก็สิลงพาน้องหน้าลงไปซื้อก้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปติดตามรับชมพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศทำตลาดนัดเนาะแบบสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่าสวัสดีน้องนะ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ อืม ไล่ยังไงตลาดมั้ย ไล่ยังนำตลาดมั้ย ตลาดมาตลาดมา โอ้ซื้อนมยังอ่ะนมยัง ขนมนะ อืมใครสิเอาข่าวเดี๋ยวค่าคอได้ลูกมันเหนียวได้นะ ฮะ น้องนายซื้อยังอีกบ่นี่ บ่ลูก มา พวกหลายซื้อยังอีกลูกล่ะ ฮะ โอ้ข้าวห่านจีนนะ บ่ ยาวข้าวเดียวลูกล่ะค่าคอได้ลูก อืมพอบ่ก่อนเดียวพอบ่ ฮะ น้องเพิ่นก็ยังว่าบ่เกลี้ยงไว้พี่น้องก็ยังบ่ชัดเจนปานใดเนาะ อืม เลาะเลาะตลาดบ่ลูก เลาะตลาดบ่ ซื้อหยังมาซื้อหยังแนวกินนี่ ฮะ กินนี่กินหยัง อืม เพิ่นก็ไปเที่ยวประจำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเที่ยวกับพ่อประจำเนาะ อืม แซ่บบ่ นมยังนี่น่ะ บ่น่ะ ขนมยังน่ะ <laughs> โอ้ สบายดีนี่แม่น่ะ ยกมือไหว้เด้อ สองมือเลยฮะสองมือเออ เออกราบลง กราบลงพื้น อืมพื้น ใช้ใช้กราบลงไหนกราบลงเลย บ่ได้เห็นเลยนะ บ่มีใครเห็นนั่นน่ะ กราบลงได้ไหม อ่าสบายดีได้ไหม อืมดีเนาะ อยากได้บ่เสืองาม เอาเสือล่อบ่ลูกเอาบ่ ฮะ เสือล่อเอาบ่ โอ้มักซูเปอร์แมนนี่ มักว่าซูเปอร์แมนนี่ มักคัก <laughs> ลุงบ่แก้เลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หุ่มหมูกันพ่อแม่พี่น้องเนื้อหมูกันเนาะ นี่ก็เป็นตลาดนัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาบ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ปกติก็สิเต็มเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะเพราะมื้อนี้ก็บางๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบางคนก็บ่มาเนาะ ไปไปไปทางไหนลูกไปทางไหน อืม อ้าว ใช่หามาเฮียแล้ว เฮียบ่ อืมจะเอาไม้อีก เออไปสบายเอาไม้ไป ถ้าเอาตัวไหนลูกตัวไหน เอาอันเก่านะ อืมเอาเอาอันเดียวบ่ เหนียวได้นั่นน่ะเหนียวเหนียวได้ เอาสีสีสีนั่นบ่สีเขียวนะ อืม กินดูล่ะกิน กินกินกินรสเหนียวแซ่บครับ
มียังหามนะ
แซ่บๆได้หมาก
ของหวานมาให้ลูกนะ
ชื่อว่าตาน่ะนุ่น นุ่น
ฮะ
สีน่ะแซ่บให้หมากนี่นะ
นี่
อืมบ่ได้หวานปานใดนะ
ลูกเท่าไรนี่
เออแซ่บๆบ่เอาสีเขียวนี่เอา แม่นหอมแตงโมแซ่บครับ
อันนี้ได้ค่ะ
ราคายังไง
มักทั่วเฮ้ยกุ๊ก
เออตัวตัวก็เป็นไว้อีหลี
อืมเป็นอยู่
หกพันไปอืม
มันมาส่งกับปุ๋ยยังบ่ทุกอยู่
ยังดูเอาเอายังเลือแท้น่ะ
มันได้แล้วให้น้ำ
อันนี้บ่ เอาอันนี้
ว้าก็ตรงนี้ยังบ่ทุก ท่านมึงมื่นสองสอบอ่ะ
เอาอันนี้บ่
ลูกมาหอมมาหามก่อน
เออแม่นอยู่
อ่ะอ่ะ เท่าไรนี่
เออใช่ไปน้ำ
ได้หมด
มันว่าบาทเดียวกับแม่นอยู่ดอกหมูก็บ่ได้ใช้
เอานี่บ่
สองพันบ่นี่ หกแปด นี่กับขนม สิบยักเพิ่นเอาเลยเด้เพิ่นบ่มักนี่
รถก็สองพันบ่รถกัน อืม คุยเรื่องเงินกวดบ่ อ่าพ่อแม่พี่น้องเลยมาตลาดนัดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ พาน้องหน้ามาตลาดนัดตลาดนัดก็เปื้อนเปื้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คืออ่าเฮือนของน้องเอ็นนาพ่อแม่พี่น้องแต่เพิ่นทางน้องเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้เนาะ บ่ได้ขายหยังนะ อืม
เอาห้อยแล้วลมแล้วสิ
ถั่ว นี่น่ะพ่อพี่น้องขายถั่วสดหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ชุลมุนพ่อพี่น้องเอ้ย ขายข้าวปุ้นพ่อพี่น้องเอ้ย อืมแกะบ่ แกะนมนี่ แกะด้วยแท้นมนี่ รสได้นี่นะรสได้ไหมนม บักหลาอย่าแกะนะ แกะบ่ เธออย่าแกะบ่ ซื้อจากอันได้ลูกมันนี่ฮะ ฮะ ซื้อจากอันได้รถนะ อันแน่ เอาเต้น โอ้แกะบ่ดุ แกะนี่ อืมแกะมันเห็นยังเนี่ยมันเฮียได้นี่นะแกะ เมื่อไหร่แกะบ่ได้บ่ใช่นี่แกะบ่ได้บ่ใช่ นี่เฮียบ่ได้นี่เห็นบ่เฮียเลย พอบ่ทำนี่แกะพอบ่ ไม่ยังอันนั้นน่ะโตยัง เก็บเอาลูกเก็บเอา เก็บเก็บเออ ตอนนี้ก็มาตลาดไปพี่น้องก็ซื้อแต่ของลิ้นเนาะ ได้แต่ของลิ้นไปพี่น้องเลยอ่าสามโตสี่โตแล้วเนาะ ซื้อขนมจีนไปพี่น้องเลยเนาะถุงละสิบพันเนาะ
บ่แล้วคนบ่ได้อยากกินหลายนะลงเมื่อให้ลูกพี่ดอก
สิบพันกีบไปพี่น้องเลย
กินมือกินบ่เบิดคือเก่าเลย นี่ คือแล้ว
พ่อแม่พี่น้องนะฮะก็ได้ขนมจีนถุงหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเรามาตลาดมื้อนี้ อ่าถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้หาชมกันพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศแบบสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขายกระปุ้นเนาะ เออ ผู้คนก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย มีค้าขาย ค้าขายตลาดนัดบ้านของใหญ่ของเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ พูนส่งไปทางพุ่นไปพี่น้องบรรยากาศเนาะ คนก็เดินไปเดินมาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน พอแล้วเนาะ พอบ่ <coughs> พอบ่นะ นะ พอบ่ อืมพี่น้องเอ้ยน้องหน้าเพิ่นนี่ก็ อ่าซื้อรถแล้วก็มาดินอยู่บ่อนนี้ ทางนอกเพิ่นก็มักเสื้ออันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเสื้อซุปเปอร์แมนเนาะ นุ่งเป็นประจำแหละพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนกระดาษซ้ำเนาะ ไปลูกไป
หัวหน้ากินรถว่านะ
เออ กินรถอะเพิ่นนะ อืม เมื่อตลาดไปพี่น้องเอ้ยตลาดนัดบ้านเฮาเนาะ ตลาดนัดบ้านนอกก็มีขายหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องเอ้ยมา อ่ะซื้อของหน้าจะส่งเท่าไรสายนะ ได้ธงเดียวนี่ อ้าวบ่ได้ขายหยังวะแถววันนี้ ขายอยู่ขายหน่อไม้บ่
ไม่
เออๆพอดีได้หน่อไม้เนาะไล่ไล่หมักนาวเนาะ ไปไปซะไปใส่นะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องจบกันไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าสิได้กลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าซื้อข้าวซื้อของนี่ก็หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อซี้นหมูมาอยู่พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ร้านขายซี้นหมูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ